เรื่องแรกของเรากันหน่อยคุณผู้ชมคะวันประชากรโลกตรงกับ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่ากิจกรรมในประเทศไทยเนี่ยหมุดหมายสำคัญของเรานะคะก็คือเรื่องของประชากรนะคะไม่ว่าจะเป็นการคุมกำเนิดการวางแผนครอบครัวเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ คือณวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยหรือ UNFPA Thailand เขาจัดงานวันประชากรโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเพื่อร่วมการแสดงออกและสร้างความตระหนักในประเด็นของปัญหาประชากรโลกส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้สิทธิพื้นฐานการวางแผนครอบครัวเพื่อนำไปสู่การมีประชากรโลกที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะพร้อมกันนี้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับ สี่ หน่วยงานสำคัญที่จะร่วมกันขับเคลื่อนการทำงานของ UNFPA ในมิติต่างๆให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
อาจจะมีความรู้ความสามารถและการเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากกว่ากับผู้กว่าผู้สูงวัย สิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือการที่เชื่อมวัยค่ะ ระหว่างเด็กและผู้สูงวัย เพื่อทำให้ลดช่องว่างของระหว่างวัยมากขึ้น คนในครอบครัวจะได้คุยกันได้เข้าใจมากขึ้น ทั้งที่เป็นพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายกับหลานๆนะคะ เพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความอบอุ่นจะเป็นพื้นฐานสำคัญของการที่มีครอบครัวที่ดีค่ะ และจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะต่อยอดไปให้ประชากรไทยนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ และเป็นประชากรที่มีคุณภาพได้ในอนาคต ในหลาย ๆ มิตินะคะ ทั้งการศึกษา ทั้งระดับเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็การมีส่วนร่วมในในสังคมภาพใหญ่ด้วยด้วยกัน
ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปีคือวันประชากรโลก ทาง UNFPA ได้ดำเนินการโครงการต่างๆค่ะ ภายใต้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทยและหลายภาคส่วนในประเทศไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี ด้วยเป้าหมายหลัก สาม ประการ ได้แก่ส่งเสริมให้ทุกคนเข้าถึงบริการการวางแผนครอบครัว การยุติการเสียชีวิตของมารดาจากการคลอด การยุติความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะนำไปสู่กระบวนการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเฉพาะเป้าหมายที่สามและเป้าหมายที่ห้าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ